เล่มแบบฝึกหัดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ มาดูกันเลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบค่ะ อ่า เรามาดูทีละข้อนะคะ ครูเขียนเฉลยให้นะคะ มาอธิบายพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ โจทย์บอกว่าไงคะ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตรได้กี่ขวดคะ แบ่งใส่ขวดเอาไปทำอะไรกันคะ หารค่ะ แบ่งใส่ขวดขวดละค่ะ อ่า วิธีทำค่ะ เขียนเลยค่ะ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร อ่า บรรทัดแรกนะคะ แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตร ดังนั้นกลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เท่าไหร่คะ มาดูกันเลย วิธีทำหารนะคะ อ่า เราได้ยังไง หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ นี่เราแปลง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย ให้เป็นเศษส่วนก็ได้ ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะ ได้ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นะคะ อ่า ทีนี้เราก็ได้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ อ่า เราก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณหนึ่งร้อย แล้วก็หารส่วนกับ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดทอนเลยนะคะ เอาแม่ไงง่ายๆเลยก็เอาแม่ห้าก็ได้ค่ะ ห้าหนึ่งห้า อ่า เจ็ดลบห้า เศษสอง เขียนตรงนี้ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ได้สิบห้าแล้วนะคะ ต่อไป ห้าสามสิบห้า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ สิบห้ากับสามสิบ ห้า ห้าสามสิบห้า อ่า ห้าหก ห้าหกสามสิบ ใช่ไหมคะ สามหนึ่งสาม สามสองหก ใช่ไหมคะ ส่วนหมดไปแล้วนะคะ ส่วนหมดไปแล้วนะคะ มาดูตัวเศษค่ะ เศษเหลือสองกับหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ สองคูณหนึ่งร้อยได้สองร้อยค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เท่ากับ สองร้อย นั่นเองค่ะ ครูค่อยๆอธิบายทีละข้อนะคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อสองค่ะ ข้อสองโจทย์ว่าไงคะ ในการสร้างถนนเส้นหนึ่ง ในการสร้างถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งยาว สิบจุดสอง กิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งหมด สิบแปดจุดสามหก ล้านบาท ถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ยกิโลเมตรละเท่าใดเฉลี่ยค่ะ เอาไปทำอะไรคะ เหมือนเดิมเลย เอาไปหารใช่ไหมคะ เอาไปหารเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำในการสร้างถนนเส้นหนึ่งใช้งบประมาณทั้งหมด สิบแปดจุดสามหก ล้านบาท ถนนสร้างถนนยาว สิบจุดสอง กิโลเมตร ดัง ดังนั้นถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ยกิโลเมตรละ สิบแปดจุดสามหก หารกับ สิบจุดสอง นั่นเองนะคะ เอาไปหารนะคะ อ่า พอครูจะทำวิธีที่เราจะทำตัวตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนนับให้เป็นจำนวนนับนั่นก็คือ สิบจุดสอง นั่นเองนะคะ สิบจุดสอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเอาไปคูณสิบนะคะเอาสิบไปคูณสิบก็ต้องคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะอ่าทีนี้ เราก็คูณเลยค่ะ สิบแปดจุดสามหก คูณสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหก หารกับ สิบจุดสอง คูณสิบ ได้ หนึ่งร้อยสอง นั่นเองนะคะแล้วเราก็มาตั้งหารค่ะหารยาวปกติเลยนะคะ หนึ่งร้อยสอง หารนะคะหนึ่งร้อยสองอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนึ่งร้อยสอง หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยสอง อ่าลบกัน สามลบสองเหลือหนึ่ง แปดลบศูนย์ได้แปดนะคะทีนี้ก็ชักหกลงมาเป็น แปดร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสองอะไรได้ แปดร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสอง คูณแปดได้ แปดร้อยสิบหก ลบกันก็เหลือศูนย์ไม่มีเศษนะคะตอบ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะคะใส่ทศนิยมนะคะอ่าดังนั้น ดังนั้นค่ะตอบดังนั้นถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ยกิโลเมตรละ หนึ่งจุดแปด นะคะกิโลเมตรละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนั่นเองนะคะ ค่อยๆดูนะคะต่อไปมาดูหน้าหนึ่งร้อยห้าค่ะต่อเลยนะคะข้อสามค่ะ ข้อสามเขาว่ายังไงคะอ่าขยายหน่อยนะคะ ข้อสามข้อสามโจทย์บอกว่าสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแห่งหนึ่งกว้าง สองจุดสี่ เมตรมีพื้นที่ สิบสอง ตารางเมตรสนามหญ้านี้กว้างยาวเท่าใดอ่า วิธีทำค่ะสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ สิบสอง ตารางเมตรสนามหญ้ากว้าง สองจุดสี่ เมตรใช่ไหมคะดังนั้นสนามหญ้านี้ยาวเอา สิบสอง ไปทำยังไงคะหารค่ะ สิบสอง หารกับ สองจุดสี่ นั่นเองนะคะอ่าครูตั้งหารให้นะคะ สองจุดสี่ แปลงเป็นเศษส่วนได้เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ นะคะเราได้ สิบสอง หารกับ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ แล้วเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเราก็ได้ สิบสอง คูณ สิบ หารหรือส่วนกับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะตัดได้เลยค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ อ่ะแม่ สิบสอง ได้นี่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ ใช่ไหมคะด้านส่วนหมดไปแล้วนะคะเศษเหลือ หนึ่ง คูณกับ ห้า ตอบ ห้า นั่นเองนะคะดังนั้นสนามหญ้านี้ยาว ห้า เมตรค่ะอ่า ตอบ ห้า เมตรนะคะ ต่อไปมาดูข้อสี่ค่ะข้อสี่นะคะ ข้อสี่โจทย์บอกว่ายังไงคะ ข้อสี่ ข้อสี่โจทย์บอกว่า การคิดค่าน้ำในแต่ละเดือนของหอพักแห่งหนึ่ง เจ้าของหอ เจ้าของหอพักเนี่ยคิดค่าน้ำประปาสำหรับผู้เช่าลูกบาศก์ เมตรละ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ คือ ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์นะคะ และคิดค่าบริการห้องละ ยี่สิบบาท ถ้าเดือนมิถุนาสินใจเสียค่าน้ำประปาพร้อมกับค่าบริการ พร้อมกับค่าบริการไปแล้วนะคะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ เดือนมิถุนาสินใจใช้น้ำกี่ลูกบาศก์เมตร มาดูกันค่ะ อ่า นี่เขาบอกว่าสินใจเนี่ยเสียค่าน้ำพร้อมกับค่าบริการไปแล้วนะคะ รวมค่าบริการไปแล้วนะคะ เราก็จะแยกจากค่าน้ำกับค่าบริการออกจากกัน อ่า โดยการทำแบบนี้นะคะ วิธีทำค่ะ เดือนมิถุนาสินใจเสียค่าน้ำพร้อมกับค่าบริการ สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นี่ใช่ไหมคะ ค่าบริการ ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ เราจะแยกออกจากกันนะคะ อ่า ค่าบริการเพราะเขารวมค่าบริการไปแล้วพร้อมค่าบริการใช่ไหมคะ เราก็จะแยกออก อ่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเสียใจสินใจเนี่ยเสียค่าน้ำเท่าไหร่ อ่า ค่าน้ำประปาเอา สามร้อยยี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบตังค์เนี่ยลบกับ ยี่สิบ ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สามร้อยเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ ทีนี้เราก็จะมาคิดนะคะว่าค่าน้ำประปาเนี่ยลูกบาศก์เมตรละ ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์ใช่ไหมคะ นี่เขาบอก ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์ โจทย์ถามว่า เดือนมิถุนาสินใจใช้น้ำกี่ลูกบาศก์เมตร อ่า เดือนมิถุนาสินใจใช้น้ำเอา สามร้อยเจ็ด บาท สามร้อยเจ็ดบาทห้าสิบตังค์เนี่ยหารกับ ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์นั่นเองนะคะ ได้เท่าไหร่คะ อ่า มาดูกันเลย ครูทำให้ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนนับนะคะ โดยการเอา ยี่สิบ นี่คือตัวหาร ยี่สิบจุดห้าศูนย์ ทศนิยม สอง ตำแหน่ง เอา หนึ่งร้อย ไปคูณ หนึ่งร้อย ก็คูณ คูณก็คูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ อ่า ทีนี้ สามร้อยเจ็ด สาม สามร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ย คูณ หนึ่งร้อย ได้ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ เนี่ย คูณ หนึ่งร้อย ได้ สองพันห้าสิบ นั่นเองนะคะ ตั้งหารปกติเลยค่ะ นี่หารยากปกตินะคะ ครูตั้งหารให้ดูแล้วนะคะ อ่า เราก็จะได้ สองพันห้าสิบ อะไรได้ สามพันเจ็ดสิบห้า หนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้ สองพันห้าสิบ ลบกันก็เหลือ นี่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ชักศูนย์ลงมา สองพันห้าสิบ อะไรได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ สองพันห้าสิบ คูณ ห้า ได้ลงตัวพอดีเลยได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ ลบกันเหลือศูนย์ไม่มีเศษนะคะ ตอบ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้นเดือนมิถุนาเนี่ยสินใจใช้น้ำไป สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ อ่า